สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแนวทางฮานอยสามนอยอีกแล้วนะคะ กับยีนชาแนลนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียว จากหลุดมาหลายวันเนาะ วันนี้เม็ดเดียว เม็ดเดียวจริงๆนะคะหนึ่งมาตัวเดียวจริงๆวันนี้ ที่ยีนติ๊กชอบชอบเนาะยีนก็ยังว่าอยู่มาแล้วก็มาอีกได้นะคะหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง แต่ยีนไม่ได้ติ๊กไว้เนาะอันนี้ยีนวงกลมทีหลังนะคะมานะคะเก้าหนึ่งทุกอย่างต้องไปกลับเนาะยีนก็เน้นย้ำตลอดเนาะ มานะคะวันนี้เก้าหนึ่งนะคะรอบปกตินะคะเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะคะ จากหลุดมาหลายวันเนาะ หลุดมา น่าจะสองวัน ก็ตัวเลขทุกตัวก็อาจมีเข้าบ้างหลุดบ้างเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ ชมยินได้ทุกวันนะคะแต่อย่าตามทุกวันเด้อพี่น้องเด้อ ตัวเลขทุกตัวก็อาจมีเข้าบ้างหลุดบ้าง คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ยังไงก็มาตามต่อนะคะสูตรหนึ่งเม็ดเดียว เม็ดเดียวจริงๆนะคะ ตามต่อเนาะ ตามรับชมรับฟังต่อได้นะคะแต่ก็ อย่าตามทุกวันนะคะ รับชมรับฟังได้ทุกวันจ้า วันที่เก้านะคะ เดือนสอง ปีหกสี่นะคะ กับแนวทาง ฮานอยนะคะ ฮานอยสามนอย สูตรหนึ่งนะคะยังคงที่ เม็ดเดียว ปากการู้สึกจะเริ่มซึมเริ่มจางแล้วเนาะ สงสัยจะหมดแล้ว อันนี้ตัวเด่นนะคะ สำหรับสายวิ่งสายลูดเม็ดเดียวนะคะ ยีนก็ไม่อาจจะลูด ให้ได้ทั้งหมดเนาะ ให้ได้แปดคู่นะคะนอกนั้นไปรูดเองนะคะสำหรับเด่นเม็ดเดียวเนาะ วันนี้ได้เด่น เจ็ดนะคะ เจ็ด เจ็ดตัวเดียวนะคะสำหรับเม็ดเดียวเนาะ ยีนก็จะมาเจาะให้เหมือนเดิมนะคะ เด่นเจ็ดก็จะได้ประมาณเจ็ดสามนะคะ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้าสูตรเดิมนะคะสูตรเดิมนะคะ ไม่เปลี่ยนแปลงสูตรนะคะเพราะว่าตัวเลขทุกตัวก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะถ้าเปลี่ยนสูตรไปมันก็ มันก็จะเปลี่ยนไปหมดเลยเนาะเดี๋ยวมันจะไม่เข้า เจ็ดหกนะคะ เจ็ดเจ็ด ทุก อย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ เม็ดเดียวเพื่อนๆก็เอาไปรูดไปรูดต่อได้นะคะ เจ็ด เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์นะคะอันนี้สำหรับตัวที่ยินเจาะให้นะคะแปดคู่นะคะ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่ชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้นะคะหรือไม่ก็จดใส่กระดาษเนาะ เพื่อนๆท่านไหนไม่ชื่นชอบก็เลื่อนผ่านเลยนะคะไม่ว่ากันอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวยินจะลองมาติ๊กตัวที่ชอบชอบนะคะ ตัวที่ชอบเนาะ ชอบเลขเบิ้ลจังเลย ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดมาแล้วแต่ก็ไม่แน่นะคะ อาจจะมาอีกก็ได้เนาะมาเจ็ดศูนย์ ตัวเลขเป็นอะไรที่ไม่แน่ไม่นอน นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ที่ยังไม่ได้ติดตามเนาะ จะไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับเพื่อนเก่า เอฟ ซี เก่านะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ยีนด้วยเนาะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีจ้า